สวัสดีครับสวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP ครับ ลาว VIP ของวันที่นะครับของวันที่ 28 นะครับ 28 มิถุนายน 2567 นะครับ ลาว VIP ก็คือลาวรอบดึกนะครับออก 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวัน ทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับ วันที่ 28 มิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้วันศุกร์นะ ลาว VIP เด่นนะครับ 3 4 5 นะครับ เน้นที่ 3 กับ 4 นะครับ ส่วน 5 เป็นตัวรองนะ 3 4 คู่กับอะไรครับนี่3 7 3 8 3 9 3 0 นะครับ 4 ก็ 4 7 4 8 4 9 4 0 นะครับตามนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ เด่น 3 กับ 4 นะครับ รอง 5 นะ ฟันธงที่ 3 แล้วกันนะครับ 3 นะครับ 7 กับ 8 นะเด่นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ 7 กับ 8 ส่วนชุดวินจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใครชอบ 5 ก็เอา 5 มาแทรกใส่ด้วยนะครับประมาณนี้นะ ตามนี้เลยครับ ส่วนชอบค่อยจัดนะครับ ฟันธงที่ นะครับ ที่ 3 ใช่ไหมที่ 3 แล้วก็เอา 3 ไปรูดไปวิ่งนะครับ ก็คือเด่นฟันธงที่ 3 นี่เองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ จดเอาเลยครับทุกตัวทุกตัวนะครับ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ได้เฮได้กรีดกันนะ ครับได้เฮได้กรีดกันนะครับ ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ดวงดีดวงดีนะครับ โชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ